กาลครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า เด็กชายคนหนึ่งชื่อลิน เขาเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเล็ก ลินเติบโตมากับการดูแลของยายที่ยากจน บ้านของพวกเขา มีเพียงกระท่อมหลังเก่าๆ และสวนเล็กๆ หลังบ้าน ถึงแม้ชีวิตจะลำบาก แต่ลินก็เป็นเด็กที่สดใส เขาชอบช่วยยายปลูกดอกไม้ในสวนเล็กๆ ดอกไม้คือสิ่งเดียวที่ทำให้บ้านหลังนี้อบอุ่น และมีสีสัน วันหนึ่ง ยายของลินล้มป่วย ลินจึงตั้งใจว่าต้องหาทางที่ทำให้ยายหายดี และทำให้สวนของยายเต็มไปด้วยดอกไม้ที่งดงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่เขาไม่มีเงินที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์ เด็กน้อยจึงใช้วิธีเก็บเมล็ดเล็ก ๆ จากป่าข้างทางมาปลูกอย่างตั้งใจ เขารดน้ำทุกวัน ดูแลอย่างไม่ย่อท้อ คืนหนึ่ง ขณะที่ลินกำลังนั่งมองดอกไม้ในสวน น้ำตาของเขาก็ไหล เพราะความเหนื่อยล้า เขาเผลออธิษฐานกับท้องฟ้าว่า ถ้าปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้ดอกไม้เหล่านี้เบ่งบานเต็มสวน เพื่อทำให้ยายกลับมายิ้มได้อีกครั้ง รุ่งเช้า แสงแดดส่องลงมาเต็มสวน ดอกไม้เล็กๆ ที่เขาได้ปลูกไว้ ก็พากันเบ่งบานพร้อมกัน ราวกับได้รับพลังจากคำอธิษฐาน ทั้งหมู่บ้านต่างแปลกใจและพากันมาชมสวนดอกไม้ของเด็กน้อย ผู้คนเริ่มช่วยซื้อดอกไม้จากลิน เพื่อนำไปปลูกที่บ้าน สวนเล็กๆ ของเขาจึงกลายเป็นสวนที่เต็มไปด้วยความสุข ไม่ใช่แค่สำหรับเขาและยาย แต่สำหรับทั้งหมู่บ้าน และทุกครั้งที่ใครถามลินว่า ดอกไม้เหล่านี้ทำไมถึงงดงามนัก เขาจะยิ้มแล้วตอบว่า เพราะมันเติบโตจากความรักตั้งหากครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีคุณค่า แม้จะเริ่มจากศูนย์ แม้จะกำพร้า หรือแม้แต่จะมีเพียงเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ หากเรารดน้ำด้วยความรัก ดูแลด้วยความเพียรพยายาม มันก็จะงอกงามขึ้น และอาจจะกลายเป็นความสุขใหญ่หลวงให้กับทั้งตัวเราและคนรอบข้าง